ตลอด สอง วันของงาน INVEST ASEAN สองพันสิบห้า ที่จัดขึ้นณโรงแรมฟูลตัน ประเทศสิงคโปร์ ภายใต้แนวคิด Capitalize on the Rise of the ASEAN Consumer ได้มีการนำเสนอศักยภาพของ ASEAN ในมิติต่างๆ เพื่อให้ผู้ลงทุนต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลก เห็นถึงโอกาสมากมายของภูมิภาคนี้ที่จะเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งด้านการค้า การลงทุน การถ่ายเทเงินทุนการเชื่อมต่อเทคโนโลยีและโลจิสติกส์สู่ผู้บริโภคกว่า หกร้อย ล้านคน ท่ามกลางความหลากหลายในกลุ่ม ASEAN ที่จะขยายบทบาทของภูมิภาคนี้ออกไปสู่ภูมิภาคต่างๆ INVEST ASEAN ครั้งนี้ สิบเอ็ด บริษัทจดทะเบียนไทย และอีก ห้าสิบเจ็ด บริษัทจดทะเบียนชั้นนำจาก เจ็ด ประเทศ ได้แก่ สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม อินเดีย ฮ่องกงต่างนำเสนอโอกาสทางธุรกิจให้นักลงทุนต่างชาติรับรู้ในรูปแบบ One on One เพื่ออัปเดตทุกประเด็น เช่นศักยภาพทางธุรกิจและทิศทางระยะต่อไป โดยกลุ่มช.การช่าง ยักษ์ใหญ่ในวงการธุรกิจก่อสร้างของไทย วางกลยุทธ์หลักด้วยการยึดหัวหาดตลาดประเทศเพื่อนบ้าน จากการเข้าไปรุกโครงการขนาดใหญ่ และการผลักดันให้บริษัทในเครือมีบทบาทด้านสาธารณูปโภคในสปป.ลาวพร้อมๆไปกับการวางจังหวะก้าวเข้าสู่เมียนมา ภายใต้นโยบายที่ให้ความสำคัญการบริหารความเสี่ยงอย่างระมัดระวัง
ในลาวเราทำมาสองโครงการ โครงการแรกคือน้ำงึมสองตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับ และ สองพันสิบเอ็ด เราก็ทำที่โครงการไซยบุรี นะฮะ แต่ในระหว่างนี้เราก็มีการศึกษาที่พม่า ก็เป็นประเทศที่น่าสนใจ แล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ แล้วก็มีโครงการต่างๆที่น่าจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง เพียงแต่ว่าก็รอระยะเวลาที่เหมาะสม แล้วเราก็จะเข้าไปครับ เรามีความถนัดทางด้าน infrastructure ไม่ว่าจะเป็น ทางด่วน หรือว่าแม้กระทั่ง เขื่อน ต่างๆเนี่ยเราก็เราก็คิดว่าเราสามารถช่วยช่วยเขาได้ อีกส่วนหนึ่งก็จะมีน้ำประปา ซึ่งตอนนี้บริษัท ที ที ดับเบิลยู ก็เข้าไปศึกษาเข้าไป รู้สึกจะเซ็น เอ็ม โอ ยู กับเขาแล้วนะครับ
กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคและธุรกิจค้าปลีกทั้ง Home Product และ Mac Group ต่างก็ปักหมุดในตลาดประเทศเพื่อนบ้าน คู่ขนานไปกับการขยายฐานผ่านกลุ่มประเทศ CLMV โดย Home Product ได้นำร่องรุกตลาดในมาเลเซีย หลังสบช่องมองเห็นโอกาสการเติบโตที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค ขณะที่ Mac Group ก็เน้นการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจในแต่ละประเทศ พร้อมๆไปกับการใช้กลยุทธ์ส่งเสริมการขายและการทำวิจัยตลาดเพื่อให้สอดรับกับพฤติกรรมของผู้บริโภค ก่อนที่จะตัดสินใจขยายฐานการผลิตตามมาในระยะต่อไป
ก่อนมานี่เพิ่งเซ็นสัญญากับฟิลิปปินส์กับกับกัมพูชาไปนะคะก่อนหน้านี้เราไปครั้งแรกที่พม่า ภายในหนึ่งปีเราโต สิบแปด สาขาในพม่าซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีนะคะแล้วก็ที่ลาวมีหนึ่งสาขาแล้วก็มีที่เวียดนามไปกับโรบินสันนะคะก็มีแล้วสามที่แล้วก็ปีนี้ที่จะไปแน่ๆนี่ก็คือ กัมพูชาที่พนมเปญแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์ค่ะแล้วก็อันดับต่อไปที่กำลังจะไป visit นี่คืออินโดนีเซียเพราะว่ามีฐานลูกค้าที่เยอะมากนะคะแล้วก็มาเลเซียค่ะมาเลเซียก็เริ่มมีเริ่มเคยเคยคุยกันไปหนหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ลงไม่ลงตัวก็กล่าวว่าวันปีนี้ก็จะไปลุยตลาดให้ครบทุกประเทศ
เพื่อนๆรอบบ้านเราเนี่ยก็ไปดูมาหมดแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็น step ถัดไปแล้วก็เป็น format ไหนที่เดี๋ยวก็คงถึงเวลาถึงเวลาก็คงจะประกาศให้ทราบใน public แต่ว่าในมาเลเซียเนี่ยเปิดแล้วก็ต้องมีแผนที่ขยายต่อ ระยะยาวเนี่ยบริษัทลุกมองถึงประมาณ สิบ สาขาในในปี สองพันยี่สิบ นะคะ สองพันยี่สิบ ก็ควรจะมีถึง สิบ สาขา เพื่อให้ได้ economy of scale แล้วก็ตลาด South ASEAN เนี่ยเป็นตลาดที่น่าสนใจ เนื่องจากว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านเรา more or less เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความที่เพื่อนบ้านเราเนี่ยวัฒนธรรมของคนที่เป็น เอ ซี Southeast ASEAN เนี่ยภูมิภาคนี้เนี่ยตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยต้องบอกว่าใกล้เคียงกัน
การขยายฐานผ่านกลุ่มประเทศ CLMV เพื่อปูทางสร้างโอกาสสู่ตลาดใหญ่ใน ASEAN ของบริษัทจดทะเบียนไทยที่ไปร่วมโรดโชว์ที่สิงคโปร์ครั้งนี้ ทุกฝ่ายให้ความเห็นในทิศทางเดียวกันว่า ASEAN ถือเป็นตลาดที่มีความท้าทาย ทั้งด้านการแข่งขัน รวมถึงความหลากหลายของกติกาการค้าการลงทุน โดยธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องมีศักยภาพทุกด้าน โดยเฉพาะการถอดรหัสความต้องการที่แท้จริงด้านการบริโภคขณะเดียวกันก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพันธมิตรทางธุรกิจ รวมถึงหน่วยงานภาครัฐของแต่ละประเทศ ด้วยเพราะปัจจัยเหล่านี้เป็นตัวแปรสำคัญในการต่อยอดธุรกิจ